Very very ที วี
สวัสดีค่ะ พบกับ Very Very ที วี ในช่วงของ ออฟฟี่ in Trend ค่ะ วันนี้ออฟฟี่จะมาอัปเดตลวดลายแฟชั่นในปี สองพันสิบสี่ ที่แบบว่า very very chic ค่ะ มาเริ่มกันที่ยีนก่อนเลยดีกว่า ยีนนี่เป็นอะไรที่ครองใจสาวๆหนุ่มๆกันตลอดเวลาไม่มีวันจาง แต่เป็นยีนธรรมดาถือว่าเอาไปแล้วค่ะ วันนี้ถ้า very very chic จริงๆ มันต้องยีนขาดขาดขาดแบบว่าสมกับเป็น ผู้หญิงที่เซ็กซี่ต้องขาดตั้งแต่ท่อนบนลงท่อนล่างแต่ขาดแบบ ขาดแบบมีสไตล์นะคะ ขาดแบบว่าไม่ดูว่ากางเกงขาดจริงอะนึกออกไหมแบบไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย มันจะดูเลิศแล้วก็ very very good มากจ้ะ ลายต่อไปที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือลายทหารค่ะ อุ๊ยชอบมาก อันนี้คือแบบว่าเป็นลายมีสีมีเกียรตินะจ๊ะ แต่ลายทหารแบบที่หนุ่มๆฮิตกันตอนนี้สาวๆก็เอามาใช้ได้เช่นกันนะคะ โดยการจับ mix and match ให้มา very very chic กันนะคะ ก็คือโดยการนำเอาเข็มกลัดนะคะ มาติดในเสื้อทหารหรือไม่ก็ติดอาร์มเท่ๆให้ดูเป็นสาวเปรี้ยวสาวมั่น ก็ชิคๆไปอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ ถึงเวลาที่สาวๆจะไว้ลายไว้ลายสู้ๆนะคะ ลายต่อไปที่จะสุดฮิต in trend very very good ใน สองพันสิบสี่ นั่นก็คือลายวินเทจนั่นเองค่ะ ถึงเวลาที่เราจะรื้อเสื้อผ้ารุ่นคุณแม่นะคะ เก็บออกที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าออกมาเฉิดฉายกันได้แล้วนะคะ วันนี้เสื้อผ้าสไตล์วินเทจอย่างเช่น กางเกงเอวทรงสูงทรงขาม้านั่นเอง หรือเสื้อลายลูกไม้ หรือเดทย้อนยุคนิดๆนะคะ ก็สามารถกลับมาวนใส่ให้สาวๆได้ใส่เล่นกัน ลายสุดท้ายที่ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือลายทางหรือลายตารางนั่นเอง โดยการนำ นำลายต่างๆมารวมกันในเสื้อผ้าชิ้นเดียวกัน ให้มันแบบว่าดูแบบ ชิคๆนะคะ นั่นก็คือลายตารางลายหมากรุก หรือว่าเป็นกางเกงที่เป็นคนละด้านกัน ลายอาจจะเป็นลายขวางลายนอนก็แล้วแต่ แต่ขอให้มีลายไว้ก่อนไว้ลายไว้ก่อน นั่นคืออินเทรนด์สุดๆแล้วในปี สองพันสิบสี่ นี้นะคะ อย่าลืมนะคะนำแฟชั่นนี้มาใส่กันรับรอง very good จ้ะ
And no defense will do. I'm getting into you. I like the taste of fear. I'm getting into you. And no defense will do. I wonder what you'll do.
สำหรับวันนี้นะคะฝากสาวๆไว้อย่างหนึ่งนะคะ การเลือกลวดลายที่จะมาเข้ากับสรีระของเราต้องเลือกอย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ อย่าให้มันดูเยอะไปแล้วก็ให้มันดูสวยแล้วก็ถูกใจ very very good ที่สุดนะจ๊ะ
Very very T V.